สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสกายวอล์ก ของรถไฟฟ้า bts สถานีบางหว้า ช่องทางเข้าออกที่ห้า ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์ก ที่ไปยัง ท่าเรือบางหว้าได้นะครับ ไป รถตู้นครปฐม แล้วก็ไปถนนเทิดไทยได้ โดยสกายวอล์กนี้นะครับก็มีความยาว สองร้อยห้าสิบห้า เมตร มีความกว้าง ห้า เมตร ด้านล่างก็เป็น คลองภาษีเจริญ ด้านหน้านี้นะครับก็เป็นจุดสิ้นสุดนะของสกายวอล์กไปลงที่ถนนเทิดไทยได้ สะพานด้านบนที่เห็นนะครับ ก็เป็นถนนราชพฤกษ์ สำหรับท่าเรือบางหว้านะครับก็จะตั้งอยู่ในฝั่งด้านถนนเพชรเกษม เดี๋ยวผมพาเดินลงไปด้านล่างนะครับแถวๆท่าเรือกัน ตอนนี้ก็มายืนอยู่บริเวณท่าเรือบางหว้า ตอนนี้ก็ไม่มีเรือวิ่งเลยนะครับ เมื่อก่อนก็มีอยู่นะ ตอนนี้ก็อยู่ท่าบริการไป เสียดายท่าเรือเหมือนกันนะครับสร้างไว้หลายท่าเรือเลยนะสวยๆนะครับ ก็มาทิ้งร้าง คลิปนี้ผมจะพาเดินดูคลองภาษีเจริญนะครับ ล่าสุดเลยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะพาเดินดูตั้งแต่ช่วงท่าเรือบางหว้าไปจนถึงวัดปากน้ำ ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งจุดสามศูนย์ กิโลเมตร ผู้คนก็มารอรถตู้นะครับตรงนี้จะมีรถตู้มารับนะไปจังหวัดนครปฐมได้ ก็เยอะพอสมควรนะครับรถก็ยังไม่มานะ ผมเริ่มเดินนะครับเลียบริมคลองภาษีเจริญ ไปทางวัดปากน้ำ บรรยากาศตอนนี้ดีมากๆเลยช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือว่าบ่ายสี่โมง ก็มาเดินช่วงท่าเรือบางหว้านะครับ พระอาทิตย์ก็จะอยู่ด้านหลังผมพอดีเลย และอีกอย่างหนึ่งก็มีพวกตึกนะแล้วก็ บ้านชุมชนต่างๆนะครับก็อยู่ด้านซ้าย เรียกว่าบังแสงแดดได้ดี บรรยากาศก็ดูเงียบนะ ผมไม่เห็นมีผู้คนนะครับมาเดินริมเขื่อนนะหรือว่ามีจักรยานมาปั่น มีคนมาวิ่ง หรือว่าต้องเย็นกว่านี้สักหน่อย คลองภาษีเจริญ จุดเริ่มต้นนะครับก็อยู่บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่และคลองบางขุนศรีมาบรรจบกัน ไปเชื่อมแม่น้ำท่าจีนที่ตำบลดอนไก่ดีจังหวัดสมุทรสาคร ความยาวรวมก็ ยี่สิบแปด กิโลเมตร โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ พระฤาษีสมบัติบริบูรณ์เจ้าภาษีฝิ่น เป็นแม่กองขุดใช้เงินภาษีฝิ่นพระราชทานเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทรงพระราชทานนามว่าคลองภาษีเจริญ แล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเปิดคลองเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า คลองภาษีเจริญก็ไหลผ่านเขตภาษีเจริญเขตบางแค เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครแล้วก็อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ผมเดินมาช่วงนี้นะครับก็ดูเหมือนมีฝนนะ เหมือนจะมีฝนนะครับดูฟ้า ครึ้มๆหน่อยนะปกตินี่แดดแรงมากเลยนะครับช่วงประมาณ สี่โมงเย็น ก็ยังถือว่าแดดแรงอยู่นะครับวันนี้ดู แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับบรรยากาศน่าเดินมากๆเลยนะ ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ หวังว่าคงไม่มีฝนตกลงมา ผมหยุดมองสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามนะผมเห็นมีเหมือนเป็นจระเข้ตัวเล็กๆอยู่นะครับก็ยืนมองสักหน่อยหนึ่ง ก็มาเจอ ลูกมะนาว ด้านขวาก็จะเป็นคลองภาษีเจริญนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นชุมชน เขาก็ปลูกต้นไม้นะมีปลูกต้นไม้ผลไม้บ้างนะครับมีดอกไม้ต่างๆนะ ผมมองเข้าไปในบ้านนะส่วนใหญ่แล้ว ไม่ค่อยเห็นคนนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับเขาอาจจะไปนั่งอีกฝั่งก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเคราฤาษี เราก็เรียกว่าหนวดฤาษีก็ได้นะ ก็ห้อยไว้เยอะเลยนะครับโอ้โห เครายาวมากๆเลยนะ บ้านหลังนี้ก็ชอบปลูกต้นไม้นะครับมีต้นไม้ เยอะไปหมด แนวคลองก็มีการก่อสร้างเขื่อนและทางเดินนะครับเดินได้ทั้งสองฝั่งนะ มีเขื่อนนะครับคือว่ามีเรือวิ่งได้นะ เรือโดยสารต่างๆเนี่ยสามารถวิ่งได้นะครับเมื่อก่อนก็มีเรือวิ่งอยู่นะ ตอนนี้ก็ หยุดไปนะครับเงียบไปเลยนะไม่มีเรือวิ่งนะครับที่เห็นมีก็ในช่วงโควิดนะช่วงโควิดก็มีเรือวิ่งนะครับแต่พอหมดโควิด แทนที่จะมีเรือวิ่งนะกลับไม่มีเรือวิ่งนะครับนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะแต่เรือไม่วิ่งแต่ไปวิ่งช่วงโควิด หลังโควิดหมดไปนะครับก็น่าจะกลับมาเดินเรือใหม่นะ แต่ก็เงียบไปเลยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าคนไทยนะครับ ก็ต้องเหมาเรือซึ่งก็มีราคาค่อนข้างสูงนะ เมื่อก่อนก็จะมีเรือนะครับวิ่ง ในคลองภาษีเจริญนี่แหละผมก็เคยมานั่งนะ ตอนทำคลิปใหม่ๆ ตรงนี้ไม่มีรั้วกันตกด้านข้างนะครับ มาเจอลูกทับทิม บรรยากาศที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศแบบเงียบๆนะแล้วก็ดูอากาศดีนะครับอากาศดีมากเลยอากาศเย็นๆสบายนะจริงๆเหมาะแก่การมาเดินเล่นนะครับ เรามาเดินเล่นมาจาก bts บางหว้านะครับเดินไปเที่ยววัดปากน้ำก็ดีนะ ชมบรรยากาศริมคลองไปนะครับ เดินมาสักหน่อยเริ่มเห็นแสงแดด ตรงนี้นะครับเป็นท่าเรือสะพานประชารัฐ ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานประชารัฐนะครับ ด้านซ้ายก็ไปออกซอยเพชรเกษมยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ท่าเรือต่างๆเนี่ยนะก็ไม่มีเรือวิ่งนะครับ ก็ต้องปล่อยร้างเลยนะ ทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาเคยมีโครงการเดินเรือในคลองภาษีเจริญนะก็เป็นโครงการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทางน้ำเชื่อมต่อระบบล้อ รางเรือตามนโยบายของรัฐบาล โดยกรุงเทพธนาคมได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเพิ่มทางเลือกในการเดินทางแก่ประชาชนในพื้นที่ฝั่งธนบุรี ก็มีระยะทางรวมนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร จำนวน สิบเอ็ด ท่าเรือ ก็จากท่าเรือประตูน้ำภาษีเจริญจนถึงท่าเรือเพชรเกษม หกสิบเก้า เชื่อมต่อการเดินทางไปยังรถไฟฟ้า สอง เส้นทาง bts และ mrt สถานีบางหว้า โดยได้หยุดให้บริการเดินเรือนะครับในคลองภาษีเจริญ ในช่วงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากทางกรุงเทพมหานครต้องการใช้พื้นที่ก่อสร้างเขื่อน และทางกรุงเทพธนาคมนะครับผู้ให้บริการเดินเรือ ต้องหาพื้นที่และก็ศูนย์ซ่อมบำรุงและจุดเติมน้ำมันใหม่ ผ่านมาแล้วสองปีครึ่ง ก็ยังหาจุดเติมน้ำมันไม่ได้เลย จนปัจจุบัน ก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ระบบไฟฟ้ากันหมดแล้ว ก็ยังหาจุดเติมน้ำมันไม่ได้ เรือก็เลยยังวิ่งไม่ได้ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกรุงเทพมหานคร ได้มีการมอบหมาย ในฐานะผู้ถือหุ้นไปยังบริษัทกรุงเทพธนาคม ให้มีการศึกษาความเป็นไปได้ในการเดินเรือที่คลองภาษีเจริญ คลองลาดพร้าว และคลองประเวศบุรีรมย์ก็ศึกษาตั้งแต่ปี หกหก นะครับตอนนี้ หกเจ็ด ก็ยังดูเงียบอยู่นะครับไม่รู้ว่าศึกษาไปถึงไหนอย่าศึกษานานมากนะครับเพราะว่าเขาให้อยู่แค่สี่ปี ตรงผนังคลองนะครับเขาก็จะมีทางขึ้นนะ อาจจะตกน้ำไปนะครับ ไม่มีทางขึ้นก็หาทางขึ้นไม่ได้นะเขาก็ทำเป็นบันไดนะครับบันไดให้เราไต่ขึ้นมาก็เป็นช่วงๆบันไดนี้ก็จะมีทั้งสองฝั่งคลอง ก็เป็นต้นไม้ที่มีดอก ผมเห็นมีสองสีเลยนะมีม่วงอ่อนม่วงแก่ บางต้นเราก็ไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็เป็นต้นเข็ม ก็เป็นต้นไม้ดอกไม้ที่คนในชุมชนนะครับ เขาก็ ปลูกไว้หน้าบ้านนะเพื่อให้คนเดินไปเดินมานะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเดินผ่านมาก็ได้มา ชมดอกไม้ต้นไม้บริเวณหน้าบ้านที่เขาปลูกไว้ ก็เป็นจุดที่รถจักรยานนะครับสามารถมาปั่นได้นะจักรยานปั่นได้คนเดินได้ ด้านขวาผมฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นมีท่าเรืออยู่นะ เห็นแล้วอีกหนึ่งท่าเรือ ผมเดินมาก็น่าจะประมาณเกือบๆจะห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้าม ก็เป็นท่าเรืออู่รถเมล์สายเก้า ผมมองเห็นเรือแล้วนะครับ เรือที่วิ่งในคลองภาษีเจริญนะจอดอยู่ ก็จอดอยู่เต็มเลยนะถ้าที่นับดูนะครับมีทั้งหมดสิบลำนะเนี่ยเรือแบบนี้ที่เขาเอามาวิ่งนะครับตอนนี้ก็ จอดนิ่งสนิทเลย ทั้งเรือนะครับแล้วก็ท่าเรือนะ ตอนนี้ก็เงียบไปหมด ก็ไม่มีทีท่าเลยนะครับมีข่าวคราวเลยว่าจะเปิดเมื่อไหร่ หรือจะเปิดหรือเปล่านะครับ พอทิ้งไปเรื่อยๆนะครับทิ้งไปนานๆนะท่าเรือก็พัง ของที่มันเคยใช้ไปแล้วเนี่ยพอมันหยุดเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะแยะ เรือนี่ก็จะต้องซ่อม นะครับเรือต้องซ่อมแน่นอนนะ เดี๋ยวก็ต้องซ่อมอีกนะครับเสียค่าซ่อมอีก แล้วท่าเรือก็พังนะครับก็ต้องมาซ่อมอีก จากท่าเรืออู่รถเมล์สายเก้านะครับตอนนี้มาถึงท่าเรือประตูน้ำภาษีเจริญผมเดินมาใกล้ๆกับวัดปากน้ำแล้ว ก็เป็นท่าเรือที่ เรียกว่าดีเลยนะนะครับท่าเรือที่ผมเดินผ่านมาเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ รองรับ นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนทั่วไปได้อย่างดีเลย เสียดายนะครับที่ปล่อยทิ้งร้างอยู่ปีสองปีแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเหมือนประตูน้ำนะครับ มองเห็นพระองค์ใหญ่นะครับวัดปากน้ำ ตรงนี้ก็เป็นเรือที่เก็บขยะนะครับในคลองภาษีเจริญ กองระบบคลอง สำนักการระบายน้ำ ก็มีขยะนะครับอยู่ในเรือเต็มไปหมด ตรงข้ามผมก็จะเป็นวัดปากน้ำนะครับก็จะมีพระองค์ใหญ่นะเป็นจุดสังเกตเลยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทย โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับชอบมาถ่ายภาพนะ ก็เป็นบ้านเรือนนะครับ ที่ เป็นบ้านเก่านะแต่งแต้มทาสีใหม่นะครับให้ดูสวยสดงดงามผมดูแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย อันนี้ก็เป็นรูปชินจัง ทำไมชินจังเนี่ยชอบถอดกางเกงแล้วเอาก้นให้เราดูก็ไม่รู้ เป็นบ้านไม้เก่านะครับ ที่อยู่ตรงข้ามทางเข้าวัดปากน้ำฝั่งตรงข้ามผมก็จะเป็นวัดปากน้ำ สะพานนี้ก็เดินข้ามไปได้นะครับข้ามไปวัดปากน้ำได้เลย ตรงนี้ก็เป็นเรือรับจ้างเป็นเรือหางยาว วิ่งในคลองภาษีเจริญ โดยมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติ นิยมที่จะมาเหมาเรือนะ เดินทางไปเที่ยวตามคลองภาษีเจริญนะครับ มีจุดที่น่าสนใจมากมายเลย มีเรือทุกขนาดนะครับให้บริการนะมากันน้อยนะครับก็จะเป็นเรือลำเล็กๆถ้ามาเป็นหมู่คณะเยอะๆหน่อยก็จะเป็นเรือหางยาวนะครับ จุได้หลายคนนะฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นวัดปากน้ำ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับคลองภาษีเจริญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมเดินตั้งแต่แถว bts บางหว้ามาจนถึงวัดปากน้ำ ด้านหน้าผมก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อไฟนะครับ ซอยนี้ ตรงไปก็มีมอเตอร์ไซค์วินนะ ออกไปปากซอยถนนเพชรเกษมนะครับราคาสิบบาท ส่วนด้านขวานะครับเดินไปก็จะไปเชื่อมกับ ซอยถนนเพชรเกษมสิบห้าได้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ